มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน บ้านโนนชัย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เป็นมหาวิทยาลัยที่พัฒนาด้านปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนาตามแนวพระพุทธศาสนา
ที่นี่มีทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง
ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และก็ปริญญาเอก ซึ่งมีทั้งสาขาที่เกี่ยวข้องกับศึกษาศาสตร์ สังคมศาสตร์ และสาขาเกี่ยวกับทางภาษาอังกฤษก็คือมนุษยศาสตร์ รวมไปถึงปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา สาขาวิชาการสอนภาษาไทย สาขาวิชาพุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนา สาขาใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็คือสาขาวิชาสังคมสงเคราะห์และสวัสดิการสังคม
คณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ และหลักสูตรที่ทันสมัย พร้อมสนับสนุนคุณสู่ความสำเร็จ
ภายในมหาวิทยาลัยมีกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และเรายังมีวงโปงลางอีสานหนุ่มปริญญาสาวมหาวิทยาลัยที่เป็นแชมป์ระดับประเทศของประเทศไทย แล้วก็มีกิจกรรมที่ส่งเสริมเรื่องของบุญประเพณี ไม่ว่าจะเป็นการตอบปัญหาธรรมะ โครงการเผยแผ่ธรรมะสู่สังคม บริการสังคม แล้วก็เรื่องของการพัฒนาอาจารย์เพื่อเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ หลักสูตรที่พัฒนาเพื่อให้นักศึกษาทุกคนสามารถสอบบรรจุได้ นี่คือสิ่งที่มมรทำ สำหรับผู้ที่มีความสนใจที่จะมาศึกษาต่อทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง มหาวิทยาลัยที่พร้อมในการรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก มหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาจิตใจจากภายในสู่ภายนอก เป็นผู้ที่มีบทบาท มีภาวะผู้นำ มีหลักคุณธรรมในการนำพัฒนาชีวิต นกไม่มีขน คนไม่มีความรู้ ย่อมขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ ลองมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาความรู้คู่คุณธรรม ไปกับมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่า มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน จังหวัดขอนแก่น ท่านใดสนใจอยากจะมาศึกษาต่อที่นี่เข้าดูในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม บี ยู ไอ เอส ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ขอเจริญพร